แบบกาก สวัสดีครับ ผม Icecyvictory อีกตามเช่นเคยนะครับ มาพบกับรายการรีวิวแบบกากๆนะครับ วันนี้เราจะมาประมูล ไม่ได้ประมูลดิ มาแกะกล่อง มากรีดกรีดแพ็ค เป็นรองหัวหน้าบุโซเซนเซนรุ่นที่หกนะครับ หัวหน้าบุโซเซนเซนรุ่นที่หกก็จะเป็นเทโชนะ ส่วนรองหัวหน้าก็เป็นคิโยนะครับผม คิโยที่ผมยาวๆนะครับ จะเป็นคอยหนุนหลัง support เทโชผู้บ้าพลังบ้า ความกล้าของ คือเทโชจะเป็นคน กล้ามากๆ กล้าจนแบบว่าไม่ค่อยรอบคอบ จะคอยมีคิโยคนนี้แหละครับ เป็นคอยประกบหลังคอย support อยู่ตลอดนะครับ งานที่ได้มาเป็นงานมือหนึ่งนะครับ กรีดแพ็ค งานชิ้นนี้ผมจะกรีดให้ดูเลยครับ มา คิโยนี้เป็นผมผม ได้ปั้นกลางมา มันมีปั้นเก่าปั้นกลางปั้นใหม่อะไรเนี่ย แต่ผมไม่ใช่ได้ปั้นเก่านะ ผมก็ประมาณปั้นกลางนะ ปั้นใหม่แหละ นี่มาเป็นแพ็คเลย นี่ครับ มาเดี๋ยวเรามาแกะดูนะครับ นี่ โอ้ เห็นหัวมาแล้ว หัวมาแล้ว หัวโผล่มาเลย หัวโผล่ หัวโผล่ โอเค โยชิมิ คิโยฮิโร่ อืม สวยงามเลยนะ โห นี่ โอเคนะครับ งานมือหนึ่งเลยนะ อืม ต้องแกะ ต้องแกะ อยากจับครับ ของใหม่ ผมชอบของใหม่ด้วย อืม หน้าดูหน้า เท่ป่ะ ชอบนะ มา เดี๋ยวเรามากรีดนะครับ อย่างแรกกรีดรูปตัว U อืม กรีดเรียบร้อย เดี๋ยวนี้ผมกรีดเริ่มง่ายขึ้นนะครับ ไม่เหมือนช่วงแรกๆติดๆขัดๆนะ คลิป อี พี แรกๆ ถ้าคุณเคยติดตามผมนะ ท่านผู้ชมเคยติดตามผมก็จะเห็นว่ากว่าจะกรีดได้แต่ละทีนี่เหนื่อยเหมือนกัน แต่พอหลังๆนี่กรีดบ่อยๆมันก็เริ่มชินละ นะ ไปดูแกะนะการแกะกรีดกรีดแพ็คแบบให้มันดูแบบว่าแพ็คยังน่าเก็บรักษานะครับ เผื่อวันหนึ่งอุ้ย ตา เผื่อเผื่อวันหนึ่ง จะ ขายหรือเบื่อหรืออยากจะไปจัดคิโยชุดสีอื่นเราก็จะขายแบบมีแพ็ค ก็จะได้ราคาดีกว่าอันนี้แนะนำสำหรับมือใหม่นะครับถ้าขายมีแพ็คมันจะราคาดีกว่าตัวเปล่านะครับ ของโมเดลเนี่ยส่วนใหญ่คนจะเล่นกันแบบว่า ซื้อมาเบื่อแล้วก็ขายขายแล้วก็ซื้อตัวใหม่มาชุดใหม่แต่เป็นตัวเดิมนะซึ่งผมก็มีเหตุการณ์นั้นมาเช่นปาลุโกะนะครับเมื่อ อี พี ที่แล้วที่ผ่านมาครั้งไหนไม่รู้ ที่ผมบอกว่าผมซื้อมาหลายตัวเหลือเกินซื้อมาครบแม่งทั้งสามสีเลยด้วยซ้ำ เออขาดอยู่สีนึงหน้าเป็นสีดำล้วนมันน่าจะมีสีดำล้วนมั้งเออไม่เคยซื้อ เออ อย่างแรกเลยนะครับดมกลิ่น อืม กลิ่นของใหม่ เอาจริงๆคุณคุณคุณลองลองลองไปดูนะครับว่า ซื้อโมเดลของใหม่เป็นที่เป็น พี วี ซี อ่ะไม่ใช่เรซินนะที่เป็น พี วี ซี ที่อยู่ในแพ็คเนี้ยพอกรีดมากลิ่นใหม่มันจะออกมาเลยนะครับ จริง ไม่เชื่อลองไปซื้อมือมือหนึ่งมาดูนะครับอ่าอันนี้คือฐานนะครับ Made in China ปี สองพันสองถึงสองพันสิบ อืม รีวิวฉากก่อนแล้วกัน นี่ฉากบุโซนะครับแต่ส่วนใหญ่จะเป็นฉาก รถที่อยู่ในหน้าโกดังนะครับ ดูฉาก งานถือว่าโอเค นี่ครับ มาดูทีเด็ดของเราดีกว่า โอ้ แค่เห็นก็ เห็นลายข้างหลังนะครับ แค่เห็นลายข้างหลังก็แบบโอ้โหชัดทำไมมันชัดแจ๋วอย่างนี้วะ คือแบบมันชัดจริงๆอ่ะ คือแบบโอ้โห อืม โอ้ นี่พูดจริงนะคือแบบไม่ได้อวยนะ คือแบบเฮ้ยเห็นแล้วแบบชอบงานมูโซสีดำๆอ่ะ อืมกลิ่นใหม่มาเลย จริงโอ้โห อืม อุ้ย งานสวยมาก สวยจริงๆ แต่เสื้อทำไมมีรอยถลอกหน้าเป็นสภาพสีตามอายุ ของมันนะนะ นี่ครับ นี่ ไม่ใช่เอากล้องมาดูใกล้ๆ นี่นะปรับกล้องก่อน เออ สวยไหมครับ นี่ ผมว่ามันโอเคเลยนะครับ อันนี้นี่คือลายข้างหลังนะ นี่ลายข้างหลัง ก็รายละเอียดการเก็บรายละเอียดดีถือว่าดีเลยนะ นี่คือโซ่ โซ่ แล้วก็ นี่ลายหัวกะโหลกด้านข้างนะครับ ไปเดี๋ยวเราไปกลับกล้องกันดูนะครับ บาย อ่า โอเค งานเนี่ยนะครับ ผมไม่รู้ว่ามันเกิดจากอะไรนะ ถ้าเห็น ถ้าเราเอาแสงสว่างมา ชัดๆนะ มันจะเห็นเป็นรอยขูด ทั้งๆที่แกะออกจากมือหนึ่งนะ ผมว่าน่าจะเป็นเพราะอายุของมันหรือว่าเป็นลายของมัน อันเนี้ยผมไม่แน่ใจนะครับ แต่จากที่สอบถามมาหลายๆคนนะคะ เขาบอกว่ามันเป็นลายของมันนะ เป็นลายที่มันเป็นเสื้อสีๆอย่างเงี้ยครับ ผมอันนี้ผมไม่ชัวร์นะ ข้อมูลยังไงผมไม่ ไม่แน่ใจนะ แต่ผมเห็นเป็นหลายตัวละ หลายตัวละที่เป็นแบบว่าสีด่างๆอย่างนี้นะครับ ไอ้สียีนนะผมพอเข้าใจนะ แต่ไอ้สีที่มันเป็นแบบอย่างเงี้ยผมไม่รู้นะครับ ว่ามันคือ สีมันถลอกหรือว่ามันเป็นเพราะเขาตั้งใจนะครับ อ่ะ อันเนี้ยช่างมันเถอะ ผมว่ามันก็เท่ไปอีกแบบนะครับ อ่ะ ส่วนงานต่อมาที่จะดูนะครับ คืองานหน้าผมว่ามันคือ มัน คมมากเลยนะ ผมว่านะ เนี่ย ดูดิ ทำออกมาได้ดีนะครับ รอยสักชัดเจนเก็บรายละเอียดสวยงามนะครับ อ่า นี่ จอดผมสีทอง ผมมันเงามากเลย แต่ผมชอบลายข้างหลังคือแบบว่ามันชัดเจนดีนะครับ นี้ นี่ก็คือกระเป๋าโซ่ แหวนใต้เท้านะครับ อืม ไม่มีตำหนิอะไร โอเค ไป เดี๋ยวเราไป แชง <laughs> เป็นไงครับ ผมว่างานมันโอเคเลยนะครับ เป็นไงครับ สวยงามไหมล่ะ ผมว่ามันโอเคเลยนะ เนี่ย ก็ จบกัน อี พี นี้ก็เป็น คิโย รองหัวหน้าบุโซเซนเซนรุ่นที่หกนะครับ งานถือว่าโอเคเลย ผมชอบผมตาม แต่ใจจริงๆอะไม่อยากได้ตัดเหลือบนี้หรอก อยากได้ที่มันเป็นแบบสีดำสีขาวล้วนนะเนาะ เอากล้องไปไหนแล้วครับ กล้องไปไหน <laughs> นี่สีดำล้วนนะ ที่จริงอยากได้สีดำล้วน แต่คือว่า มันหายากมาก ผมก็เลยจัดนี้ได้ราคาดีมา ผมเลยจัดเลยตัวนี้ งาน ยี่สิบสอง เซน บุโซเซนนะครับ แล้ว อี พี หน้าจะเป็นคลิปอะไรนะครับ เราคอยติดตามชม ก็ ที่วางแผนไว้ก็น่าจะเป็นงานจากเมืองนอกหรือเปล่า ยังไม่รู้หรือไม่ก็เป็นกล่องสุ่มก็ได้นะครับ หรือจะอาจจะไปเที่ยวที่ไหนก็ได้นะครับ แล้วพบกันใหม่นะครับ ใน อี พี หน้า บ๊ายบายครับ อืม